เอาละทุกคน วันนี้ดูสิ่งที่เป็นเรื่องที่ทำเอาหัวใจเราพองโตโต แบบว่าไม่ใช่แค่ตัวผู้เล่นนะ แต่มาสคอตก็ฮีลใจคนดูได้เหมือนกัน เรื่องมีอยู่ว่าในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นในบ้านเรานี่แหละค่ะ บอกเลยว่าเจ้าบ้านอย่างเราทำหน้าที่ได้ดีจนต่างชาติอิจฉา นอกจากบรรยากาศจะสุดยอดแล้ว ยังมีตัวละครลับที่ทำเอาทุกคนซึ้งน้ำตาซึม นั่นก็คือน้องมาสคอตนั่นเอง ที่แรกที่เราต้องเมาส์คือมาสคอตตัวแดงที่เข้าไปปลอบใจพี่ๆทีมชาติเยอรมนีที่แพ้มา เห็นแล้วแบบ โอ๊ย เจ้ามาสคอตตัวแดงเดินดุกดุยดุกดุยเข้าไปหา แล้วก็ทำท่าเหมือนจะก้มกราบปลอบใจ บอกเลยว่าตอนมันกระดึบเข่าเข้าไปนี่มันฮิวใจเราสุดๆ ผู้ชมก็อวยกันใหญ่เลยว่า น้องทำหน้าที่เจ้าบ้านได้ดีมากจริงๆ และไม่ใช่แค่นั้นนะ น้องมาสคอตยังไปปลอบใจน้องกงเซียงหยูจากทีมชาติจีนด้วย น้องกงเนี่ยก็กำลังเสียใจจนน่าเอ็นดู มาสคอตก็เข้าไปปลอบอย่างใกล้ชิด จนมีคนแซวว่า น่ารักอ่อนโยน แล้วก็ดูท่าจะลุกยากด้วยนะ คือเหมือนกับน้องเข้าไปปลอบแบบติดดินเลยอะค่ะ พอมาสคอตทำท่าไหว้ น้องกงก็ไหว้ตอบด้วยนะ โอ้โห น่ารักจนใจเจ็บไปหมด แต่ความน่ารักยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีมาสคอตตัวเหลืองที่ได้ฉายาว่า เต้นเก่ง เอเนยีสูง แต่พอถึงเวลาปลอบใจก็ทำหน้าที่ได้ไม่แพ้กันเลยนะ น้องเหลืองเนี่ยคลานเข่าเข้าไปปลอบอูซาลัก นักกีฬาจากเซอร์เบียที่กำลังร้องไห้เสียใจอยู่ คือเห็นแล้วสงสารทั้งคู่เลยนะ เพราะนักกีฬายิ่งปลอบยิ่งร้องจริงๆ แต่ก็อดเอ็นดูมาสคอตตัวจิ๋วที่พยายามทำหน้าที่ไม่ได้เลย และอีกซีนที่ทำเอาเราอมยิ้มไปทั้งวัน ก็คือตอนที่น้องที ซึ่งเป็นมาสคอตอีกตัว น่าจะเป็นตัวสีแดงที่โดนแซวว่าชอบไปกอดสาวๆ เขาไปกอดปลอบพี่สาวเซอร์เบีย ในแมตช์ที่แข่งกับทีมไทยด้วยนะ ถึงแม้จะอยู่ในสนามแข่งที่ต้องเป็นคู่แข่งกัน แต่ความมีน้ำใจและอบอุ่นของน้องมาสคอตก็แสดงออกมาอย่างเต็มที่เลยนะ เรื่องราวทั้งหมดนี้บอกเลยว่าทำเอาทุกคนที่ได้ดูคลิป น้ำตาซึม และรู้สึกอบอุ่นหัวใจไปตามๆกัน ผู้ชมหลายคนต่างชื่นชมว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกจริงๆ เพราะไม่ได้มีแค่การจัดงานที่ยิ่งใหญ่ แต่ยังมีความน่ารักและมีน้ำใจที่ไม่เหมือนใคร แถมยังฮีลใจนักกีฬาทุกชาติได้ขนาดนี้ เห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะยกนิ้วให้มาสคอตของเราเลยจริงๆ ใครได้น้องๆไปทำงานต่อคงคุ้มค่าตัวน่าดูเลยว่าไหม <laughs> เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ฟังแล้วอยากไปกอดน้องมาสคอตบ้างเลยใช่ไหมล่ะ
แบบว่าอ่านแล้วมันช่างอบอุ่นหัวใจเหลือเกิน ทุกคนพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันต่อ มา เรื่องแรกที่เราต้องเมาส์คือบรรยากาศของคอมเมนต์ค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าทีมที่เชียร์จะแพ้ แต่คอมเมนต์คือเต็มไปด้วยคำว่าไม่เป็นไร สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ แบบว่า โอ้ย ใจฟูไปหมด มีคนบอกว่าไม่เป็นไรนะ กีฬามีแพ้มีชนะ ปีหน้าค่อยเริ่มใหม่ รัก แล้วก็มีคนปลอบว่า โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะ เธอทำดีที่สุดแล้ว น่ารักอะ คือมันไม่ใช่แค่การเชียร์ทีมตัวเองแล้วอะแต่มันคือการให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนเลย มาที่น้องมาสคอตของเราอีกครั้ง มีคนมาเมาส์ว่ามาสคอตแบบปลอบๆนะ แล้วก็มีคนเห็นว่าก้อนน้ำเงินกับเหลืองคือปลอบใจสุด คือน้องๆพยายามทำหน้าที่ปลอบใจกันอย่างจริงจังเลยค่ะ แล้วที่พีคไปกว่านั้นคือมีคนเล่าว่า แล้วก็เหลืองกับน้ำเงิน พยายามช่วยโค้ชปลอบอะตัดไปที่ก้อนเขียว ยืนเต้นพยายามอยากให้ enjoy <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไวจังเลย เจ้าก้อนเขียวนี้มันก็แสบจริงนะ เพื่อนกำลังปลอบใจอยู่ น้องก็ยืนเต้นโชว์พลังอย่างเดียวเลย นี่แหละค่ะ ความหลากหลายของมาสคอต มาไทยแลนด์เจ้าภาพสุดเลิศ นอกจากคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้ว ก็มีคอมเมนต์จากต่างชาติมาอวยไทยแลนด์ด้วยนะ อย่างคอมเมนต์จากเวียดนามที่บอกว่า ไทยแลนด์ tổ chức giải bóng chuyền rất chuyên nghiệp và cực dễ thương คือแบบ อุ้ยปลื้มปริ่มสุดๆ มีคนแซวว่าน้องมาสคอตมาทำงานหรือมานอนกันแน่ มาทำงาน cross มานอน cross ฮ่าฮ่าฮ่าก็แหม น้องคงเหนื่อยแหละเนอะ แต่โดยรวมแล้วทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า น่ารักมาก อบอุ่นมาก ไม่เป็นไรนะ เธอทำดีที่สุดแล้ว อ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกเลยว่า ไม่ว่านักกีฬาจะแพ้หรือชนะ แต่สิ่งที่ทุกคนได้รับกลับไป คือความรักและความอบอุ่นจากแฟนๆ และจากเจ้าภาพอย่างประเทศไทยเรานี่แหละ มันช่างน่าประทับใจจริง ๆ
ยังยังยังไม่หมด นี่มันไม่ใช่แค่การแข่งขันวอลเลย์บอลแล้วค่ะทุกคน แต่มันคือการรวมคอมเมนต์สายอวย อ่านไปยิ้มไปจนแก้มจะแตกแล้วเนี่ย มาสคอตผู้มีหัวใจ ทุกคนรู้ไหมคะว่า มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า น้องเริ่มมีชีวิตจิตใจ คือจริงมาก จากที่ดูมาน้องมาสคอตแต่ละตัวไม่ได้แค่เต้นเต้นยิ้มยิ้มไปวันๆ แต่น้องมีชีวิตชีวา มีความรู้สึก น้องแดงคือมาปลอบคนแรกๆตลอดเลยค่ะ น้องสีแดงเป็นตัวแรกๆ ที่เข้าไปปลอบนักกีฬาก่อนตลอดเลย แล้วก็มีคนชมน้องเยอะมากว่า น้องมาสคอตฮีลใจได้น่ารักมากเลย หรือมาสคอตบ้านเราอ่อนโยนมากจริงๆ น่ารัก มีคนหนึ่งเล่าว่าน้องมาสคอตคลานเข่าเข้าไปปลอบนักกีฬาด้วยนะ มีความคลานเข่าไปหา คือน้องพยายามปลอบขนาดนี้แล้ว นักกีฬาที่กำลังเศร้าอยู่จะทนได้ยังไงไหว จากน้ำตากลายเป็นรอยยิ้ม คอมเมนต์หนึ่งบอกว่า จากร้องไห้ทำให้นักกีฬายิ้มได้จากการปลอบใจของน้องเหลือง โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่การปลอบใจทั่วไปแล้วค่ะ แต่มันคือการเปลี่ยนความเศร้าให้เป็นรอยยิ้ม แล้วยังมีคนมาเมาอีกนะว่า ว่าจะเศร้าหน่อย เลยเศร้าไม่ลงเลย เจ้าเหลืองมาให้กำลังใจ นี่แหละค่ะ พลังของมาสคอต ถึงแม้จะมีบางคนแซวว่ายิ่งปลอบยิ่งร้องจริง ๆ นะ แต่ก็มีคนมาบอกว่า เขาไม่สนใจหนูเลย อารมณ์ไม่ดี แบบว่าตอนนั้นนักกีฬาคงกำลังอินกับความเสียใจอยู่แหละ แต่รับรองว่าพอได้สติต้องประทับใจความน่ารักของน้องมัสคอตแน่นอนทำหน้าที่เจ้าบ้านได้อย่างดีที่สุด คอมเมนต์หนึ่งบอกว่า นี่คือสิ่งที่ประเทศเจ้าภาพที่อื่นไม่มี คือจริงที่สุด มีแต่ประเทศไทยนี่แหละค่ะ ที่ทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมด มีคนบอกว่าเมืองไทยไม่เหมือนใครในโลก น่ารัก แล้วก็นี่แหละไทยแลนด์ มีการเปรียบเทียบกับเจ้าภาพครั้งหน้าอย่างอเมริกาด้วยนะ ว่าตอนนี้ทาง ยู เอส เอ มีเครียด เพราะ เอฟ ไอ วี บี บอกไทยจัดได้อย่างยอดเยี่ยมแบบประทับใจตลอด แถมครั้งแรกที่มีกำไร โอ้โห สุดยอดไปเลย และที่สำคัญที่สุดคือ หลายคนบอกว่าถ้าจัดอีกเปลี่ยนมาสคอตไม่ได้แล้ว เพราะนี่คือภาพจำเท่ากับภาพความทรงจำคือน้องมาสคอตกลายเป็นภาพจำของคนดูไปแล้วค่ะ แล้วดูทุกคนรักน้องขนาดไหน มีคนบอกว่าจบงานนี้พี่มาสคอตท่าทางงานจะเยอะแน่ๆ แล้วก็ขอให้ได้ค่าตัวเยอะๆ เป็นกำลังใจนะ น่ารักจริงจังเลยค่ะ สรุปว่าอ่านคอมเมนต์พวกนี้แล้วอบอุ่นใจไปหมดเลย ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามาสคอตน่ารักมากๆมากๆ แล้วก็ชื่นชมประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพด้วย น่ารักจริงๆเลย